สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ฉันอยู่ท่ามกลางป่าและก็น้ำ วันนี้เราจะมาทำการปล่อยปลา เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ฉันยังไม่อาบน้ำเลย ตอนนี้หน้าฉันยังยับเยินอยู่เลย วันนี้เราจะทำการปล่อยปลากัน เอาไว้ใกล้ๆ เดี๋ยวพวกเธอจะไม่เห็นฉันนั่นเอง วันนี้เราจะมีลูกปลานิล ซึ่งเราไปซื้อมา แม่ค้าก็ทำการหาถุงมาอย่างดี หาด้วยยางรัฐบาล เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแกะกัน แต่ก่อนอื่นเราจะไปทำกระชังปลากันก่อน นี่ไง ฉันซื้อกระชังปลามาแล้ว อันนี้ทำมาจากเส้นใยที่ทำการถักทอมาอย่างดีเลยทีเดียว แต่ฉันแกะไม่ได้เลย ฉันจะทำการแกะก่อน ขนาด2 คูณ 3 เมตรเลยทีเดียว เป็นผ้าที่ทำสำเร็จมาแล้ว ก็จะเป็นบ้านของน้องปลานั่นเอง ก่อนอื่น เราไปทำการสร้างบ้านให้น้องปลากันดีกว่า กลัวพวกเธอจะมองไม่เห็น ฉันจะขยับให้พวกเธอนะ เธอต้องก้มลงไหม เธอต้องก้มไปมองฉัน เพราะว่าฉันจะทำการ เปลี่ยนกระชังปลานั่นเอง เราจะทำการเปลี่ยน กระชังปลาให้กับน้องๆ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระชังปลาตรงนั้นให้เป็นกระชังใหม่ซึ่งเรารื้อของเก่าออกแล้ว ปลาฉันหายหมดเลยเพราะกระชังปลามันขาดนั่นเอง ฉันต้อง เปลี่ยนกระชังปลาใหม่ก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันจะต้องลงตรวจสอบความลึกของกระชังว่าใช้ได้หรือยัง ฉันต้องลงไปใช่ไหม แน่นอนฉันต้องลงไป โอ้โห ลึกมากเลย ปลาฉันต้องอยู่ได้แน่ๆ เลย ปลาฉันต้องอยู่รอดปลอดภัย ว้าว มันลึกใช้ได้เลยทีเดียว ฉันจะทำการขุดออกก่อน ว้าว ฉันต้องไปหาก้อนหินเพื่อที่จะทำการถ่วงบ้านน้องปลาของฉันก่อนนะ ฉันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ในการถ่วง ไม่ให้ผ้านี้ลอยขึ้นมา แต่ฉันเจออุปสรรคซะแล้ว มันมีมดแดง เมื่อบ้านน้องปลาเสร็จแล้ว เราจะทำการสาธิต การแกะถุงปลา แม่ขาจะรัดมาแบบนี้ วิธีการของเราคือ หมุนย้อนกลับคืน หมุนย้อนกลับคืนแล้วไงต่อ หมุนย้อนกลับคืน แล้วก็ทำการดึงเลย ระวังยางมันกระเด็นเข้าตา มันก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็จะทำการไปปล่อยลูกปลากัน อันนี้จะเป็นปลานิล ได้หนึ่งถุงแล้ว ต่อไปเป็นถุงที่สอง เป็นปลานิลเหมือนกัน เราจะทำการดึงเลย แล้วมันก็จะแกะออกง่ายๆแบบนี้ เป็นปลานิลเหมือนกัน ได้สองถุงแล้ว ต่อไปเป็นถุงที่สาม นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นปลานิลเหมือนกัน ทำการหมุนเล็กน้อยแล้วก็ดึง ดึงได้เลย ได้แล้ว ถุงที่สามของปลานิล ส่วนอันนี้เป็นปลาใน เขาแถมฉันมาด้วยแหละ ซื้อ 5 ถุงแถม 1 ถุง เราก็จะได้ 6 ถุง เราจะปล่อยปลาในพร้อมกับปลานิลเหล่านี้ ลงไปอยู่ด้วยกันเลย ฉันแกะได้แล้ว ฉันลองแกะในน้ำ เพื่อลดแรงกระแทก ฉันจะปล่อยอีกคอกหนึ่งเพื่อมันเป็นเพื่อนกัน ไปเลย ไปเป็นเพื่อนกันเลย ส่วนถุงสุดท้าย ฉันก็จะไปปล่อยคู่กับปลานิล ก็จะได้ 5 ถุงในบ่อใหม่นี้เลย การที่เราปล่อยอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาใหญ่มากินปลาเล็ก เดี๋ยวปลาเล็กเราจะตกใจ หลังจากนั้นฉันก็จะไปให้อาหาร โดยวันนี้ฉันจะให้อาหารเม็ดเล็ก อาหารที่ฉันจะให้ในวันนี้ จะเป็นเม็ดเล็กตัวนี้ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ยังไม่สามารถที่จะกินอาหารเม็ดใหญ่ได้ เราก็จะให้กินอาหารเม็ดเล็กไปก่อน แต่ก่อนอื่น <laughs> ฉันแกะไม่ได้เลย เขาซีลมาดีมาก ฉันจะแกะยังไง ฉันจะแกะยังไง พอดีฉันเจ็บมือ ฉันแกะไม่ค่อยได้ มันเจ็บมือ มันแกะได้แล้ว จะพาไปดูน้องปลา โอ้ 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 ระวังขากล้องนิดนึง จะพาเธอไปดูน้องปลา เห็นน้องปลาฉันไหม นี่ก็จะมีปลานิลปลาใน เด็กๆ มากินอาหารเร็ว ฉันลงตรงนี้สี่ถุงเลย ส่วนบ่อนี้ฉันลงเพิ่มอีกแค่ถุงเดียว เพราะเด็กๆ มีเยอะแล้ว เด็กๆ ข้างนอกก็อยากกินอาหารเหมือนกัน อ้าว เผื่อเด็กๆ ก็แล้วกัน เด็กๆ มากินเร็ว เด็กๆ ก็กำลังทยอยมากินแล้ว คุณเห็นไหม เขามีความสุขกับการกินอาหารที่ฉันให้ด้วยแหละ ฉันจะให้เขาไป ส่วนบ่อนี้เขายังอายอยู่ ไม่กล้ามากินเท่าไหร่เลย อันนี้จะเป็นปลานิล ฉันจะให้พวกเขาไป พวกเขาจะได้ขึ้นมากินอย่างมีความสุข เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ฉันต้องไปอาบน้ำ ให้พวกคุณได้เห็นปลาของฉันก่อน มันไม่ขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็กำลังขึ้นมาแล้ว ส่วนตัวใหญ่รออยู่นะ ฉันไปแล้ว ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ